โอเค คุณครอสมาครับ <coughs> แนมพันเชส ป่ะมาขึ้น โขนขึ้นครับ มาขึ้นครับ เบียร์ขึ้นครับ โขนขึ้นครับ อือฮึ หนีครับผม อือฮึ ทิ่มขึ้นไปเลยครับผม ไงกินเป้า กินครับ กินตัวนี้ก่อนครับผม โอเค กินตัวนี้ครับ เตรียมกินโคนครับผม อือฮึ โครนบูเว้ย โคนบู อ่ะ ทิมใส่โคนหน่อยดีกว่ามา ไปครับ มาโดดเลย เตรียมกินสอง โอเค ลุกไปหนึ่งที่ ไปครับ กินครับ ทิมเม็ดครับผม กิน ไปครับ โคนขึ้น ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม ไปครับ เตรียมจิ้มโคน อือหือ ลุกเข้าไปครับ ไปครับซ้อนตูดครับผม เฮ้ยหนีใหญ่เลยเว้ย หนีใหญ่เลย ไปครับหมาโดด เต็มกินเบี้ยครับผม อืม ดันลุกเข้าไป ไก่เลยนี่นะกินเข้าไปครับ กินครับผม กินครับ ไปครับโคนขึ้น อืม ไปแยงไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม แยงโคนครับแยงโคน กินมาครับ เอาม้ามาผูกเว้ย อือหืออือ ไปทางด้านนี้ดีกว่า อืม ดันลุกขึ้นไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแป๊บนะท่านผู้ชม ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ ตายใช่ไหมตายใช่ไหม กินม้ามาเร็ว โอเคอะลุกเข้าไปครับ เขาต้องเอาม้าโดดปิดนะครับ ไปซ้อนครับรวมพลัง ขอบคุณครับ โอเคดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป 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 โอเค ไปครับเรือ ขึ้นไป <laughs> โคนก้าวร้าว โคนก้าวร้าวมาแต่ไกล ขึ้นไปครับ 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 ดันขึ้นไปครับ กินแม่งเลยดิไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคต้องถอยวะท่านผู้ชม โอเคโคนเขามาแล้วไปดันโคนขึ้นไปสู้ อืมคุณหนีเลยเว้ย มาขึ้นครับ ไปขุนเราขึ้นก่อน เอาและแล้วก็ กลัวอะไรล่ะครับ ไปโคเราไปบ้างก้าวร้าวเหมือนกัน ม้วนมานิดนึงครับปรับเป็นม้าเทียมยกระดับ ปรับเป็นม้าเทียมยกระดับ จอหน้าขุนครับ นี่ดันครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทิมทิมกำลังเราพอไหมวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน กำลังเราไม่พอนั่นน่ะ อันนั้นทิมตัวนี้ก่อนแล้วกัน ทิมตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย พี่ครับพลาดหรือเปล่า เรือผมจ่อหน้าขุนอยู่นะ เขากินไม่ได้นะครับ กินโดนม้าโดดตุ้มกระจายเลย เขากินว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับ เราเป็นพวกใจเย็นไงไล่ม้าก่อน โอเค อ่ะ เราค่อยลุกครับ ตูม เพราะว่าที่ต้องไล่มาเพราะให้ม้าเขาอะไปอุดทางหนีขุนเขานะท่านผู้ชม <laughs> แม่งชั่วร้ายจริงเราอ่ะอีกรอบมาคุณหาน ไปครับ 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 รู้สึกเขาจะเล่นเป็นม้าเทียมว่ะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นม้าม้าขวาแล้วกันนะครับ ไป เม็ดไป ไปครับ โคนขึ้น ไป เรือจอ ดันขึ้นไป โคนเข้าลาวเว้ย กินครับ <laughs> ไป โคนขึ้น เบียร์ขึ้น เฮ้ย คล้ายๆเมื่อกี้เลย เอาไหมเอาไหมเบี้ยอีกตัวไหมอ๋อยังยังยัง โอ้โห เบี้ยหน้ากระดาน อืม เบี้ยหน้ากระดานอย่างนี้ก็ต้องโคนก้าวร้าว เอามาดันตรงนี้เลยเว้ย ไป เม็ด เม็ดไปเชื่อมโคนเลย โอ้ กินครับผม เอาแม่งก่อนทีนึงเลยแม่ลุกกินเรือก่อนเลย เดี๋ยวผมขอลุกหนึ่งทีก่อนแล้วนะครับ ตูมเข้าไป ดูดิหนีไปไหน หนีไปตานั้นเว้ย อ่ะ กินโคนก่อนนะครับ อืม ไป แล้วค่อยกิน กินเบี้ย นี่ นี่ดิครับ รออะไร หนีลงมาอย่าสุดนะครับ นี่ กินครับผม เรามีม้ากำลังเราเหนือกว่า กินครับ ทำอะไรอ่ะ มาโดดป้องกันเหรอ โดดป้องกันมาตอนนั้น แป๊บนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผู้ชม มาเบิ้ลไว้ มาเบิ้ลมา ไป โดดนี้ก่อนแล้วกัน อืมได้เวลากิน เอาเม็ดไปผูก กิน เอามาตัวไหนกิน เอามาตัวนั้นกินดันครับผม ไปครับซิกแซกครับ น้องม้าตรงนี้แล้ว อืม ผมดันปิดไว้ก่อนดีกว่า ดันปิดไว้นะครับ ได้แบบมีสองกำลังช่วยเหลือน้องม้า โอเคเอาละตอนนี้เขาเปิดตรงนั้นแหละ ตบม้าดีกว่า ม้าโดดมาอ้าได้เวลาแล้ว ลุกเข้าไปครับ ตามเหเลยปิดจริงๆด้วยตามที่คิดไว้เลย โอ้ โอ้โอ้ อาลงมาตานี้ท่านผู้ชม <laughs> ทีนี้ผมจะกินตัวนี้แหละ มันเป็นการหลอกล่อเฉยๆ เฮ้เริ่มก้าวแล้วซะสิ ไงน้องม้าก็ต้องหนีไปที่เดิมเปล่า ไม่ ไม่ด้วยไม่หนีด้วยโอ้ย ลุกหนึ่งทีไปไหนครับ หนีไปตานั้นอ่ะ ไปอีกลำหนึ่งครับกินม้าครับม้าหนีไปไหนครับ เอ้าพี่ ม้า โอ้ต่อแล้วเว้ย อ่ะเสริมพลังรวมพลังชัย เทหมากแล้วสิ เฮ้ยเทหมากแล้วไปครับ กินครับ กินครับ